เอออีหล่าอ้ายบ่น่าไปเฮ็ดเลาเลยมื้อวาน ที่ว่าละอ้ายไปตีเพิ่นนะอ้ายอยากไปขอโทษเพิ่นแหม
เลย
อ้ายบ่กล้าเข้าไป
ย่านยัง เข้าไปเลยย่านยัง
อ้ายบ่กล้าเข้าไปแหมอีหล่า
เข้าไปเลย
มึงมากูหัวกูเฮ็ดหยังเต็มเสียกูเลยบานไอ้มันใจเย็นหยังลูก
ไม่ใช่หรอก
มึงมึงมึงกู
ไปเลย
ไป
ไปเลย
เฮ้ยเมื่อยเว้ยยังอีหล่าพ่อเฒ่าล่ะ
คุณอยู่นานพักคุณ
งานพักแล้วเฮ็ดหยัง
หดน้ำต้นไม้เออหดน้ำพัก
เออ เอออีหล่าอ้ายบ่น่าไปเฮ็ดเลาเลยมื้อวาน
เสร็จแล้ว
ที่ว่าละอ้ายไปตีเพิ่นนะอ้ายอยากไปขอโทษเพิ่นแหม
ไปขอขอบคุณ
และแล้วเพิ่นได้หยังเอ้ยแล้วมื้อนี้ได้หยังกินอีหล่ะ
ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นโอ้พอดีเลยเฮ็ดข้าวปุ้นซาวไปขอโทษเพิ่นกันนะว่า
เอาที่ละ
อู้ใส่ล่ะอู้ใส่น้ำปลาแดกอีหล่ะอู้นี่
แต่ต้มนี่แหละค่ะ
อืม โอ้นี่ข้าวปุ้นโอ้อืมใส่นำกันมันเบิดใส่มันเบิดนี่แหละอืมใส่ผักกันหน้าว่ะแค่นี้ล่ะมันอยู่อันผักแม่นเนาะอีหล่าพาอ้ายเอาไปให้แหน่เด้อ
เออไปที่ละ
ไปไป อีหล่าอีหล่าพาอ้ายเข้าไปแหน่เด้อ
เจ๊
อ้ายย้านเด้นี่
ย่านเฮ็ดหยังสิขอโทษยังย่าน
ย้านเพิ่นด่าแหล้ว เพราะว่ามื้อวานอ้ายเฮ็ดเพิ่นเนาะอ้ายบ่กล้าเข้าไปแหมอีหล่า
เข้าไปเลย
บ่อ้ายบ่กล้าเข้าไป
เลยย่านยัง
อ้ายบ่กล้าเข้าไป
เข้าไปเลยย่านยัง
อ้ายบ่กล้าเข้าไปแหมอีหล่า
เข้าไปเลยโอ้ my god โอ้ no ป๊าป๊าดิฉัน โอ้ no
นี่ยังนี่นี่ยังนี่มึงไอ้หล่ะพระมันมาตีพลอยยัง
บ่ได้มาตีเพื่อสิเอาข้าวปุ้นเศร้ามาขอโทษแต่บัดนี้เพื่อสะดุดอันนี้เพื่อก็เลยขวมเบ้เลย
โอ้ยบักหนาไงกองแฟนบักอื่นเลยบักอาลาดมึงไม่เห็นหยังกูจังสิ
บ่ได้ตั้งใจ
เฮ้อ
หมดก้อยเราเนี้ยบอกมา
มึงมาเอานี่ขวมใส่หัวกูเองหยัง
บ่ได้ตั้งใจ
มันได้ตั้งใจมันก็ควรเนี่ย
เออก็อันฝนมันสุก
ฮะ
ผู้ใดสุก
มาฝนหยังบอกว่าให้เขาไปเลยไปขอโทษเพิ่นเลย
มึงนี่ตลอดเลยบักหนาไงบักผักบ่ล่างบักอื่นเลยบักกะลาดกูบ่อภัยมึงดอกมึงมาเห็นกูอย่างจังซี่
บ่
บักอับปี
บ่ได้ตั้งใจ
กูเจอกับมึงนี่มีปัญหาตลอดเลยนิสัยมึงเนี่ย
กะว่าสิมาขอโทษเจ้าหั่นล่ะ
มึงไม่ต้องมาขอโทษกู
โอ้ยคือสิหายแท้
ให้ไม่ให้กูมึงเป็นคือกูบ่บักภาคมึงเอ้ย น้ำว่าอาบ บักนาไงกองเพชรสร้างว่าถ่ายลงมึงเนาะ
บ่ตายดอก
เกือบหลับแต่กลับมาได้
มึงก็บ่ตาย
ข่อยบ่ตายแหม
แล้วมึงไม่ให้กูยังไงล่ะ
ห่วย เจ้าเดี๋ยวอีกจะหมัดบ่ ห่วย
บักภาคเอ้ย
เดี๋ยวคนใส่เอาได้ล่ะ
ไม่มึงจีบลูกกูดอกไม่เห็นกูยังกูสภาพกูจังสิ
ห่วย
มึงไม่เห็นอะไรยัง
ข่อยบ่ได้ตั้งใจ
มึงตั้งใจกูกูเนี่ยเห็น กูเอาหยาอยู่หรอมึงมางุ้มหัวกูเห็นยัง มึงมางุ้มหัวกูเห็นยังเต็มเตียกูเลยว่ะ บักภาคเอ้ยบักหนาไงกองเพชร
บ่ได้ตั้งใจ
บักพักว่าล่างมึงนี่สมซื่ออีหลีว่ะ
กูสิเตะตกสาได้ล่ะ
อาโถ มึงใจแล้วเนาะ
เอาซะดอกเตะตกสาซะดอก
ใจเย็นใจเย็นไอ้ใจเย็นใจเย็น
ไอ้มันใจเย็นอย่างลูก
ก็ใส่ลงไป
มึงมึงมึงกู
เฮ้ย
ไปเลย
อืออดสวานี่เถอะห่วย ท่าบ่ท่าบ่ ท่าบ่เจ้าเจ้าท่าข่อยบ่
มักหนาไงกองเพ่น
ห่วยบอกแล้วอย่าท่าข่อยนะ
มึงมึงมึง มึงมาเนี่ยมึงมาเจอกูนี่มา
ห่วยมันเป็นยังไง
มาพอแล้วพอแล้ว
ป้าถั่ว
เสียวอีกบ่
มึงมึงใจสิมึงมามึงมา เว้ย
มาทำไม
กูมาเอาเลยหนีเลยพี่น้องผมมาเอาแล้วบอกกันนี่ ป้าตัว เอากระปุนงุ้มหัวกูแล้วมันอยู่กูล่องสา ว้ายบักพักบ่ล่างบักหนาไงกองเพ่นบักอื่นเลือดบักการลาดเอ้ยบักภาคมึงกูบอกมึงเก็บลูกกูแท้ เอ้ยบักภาคเอียงเลยนี่ โอ้ยเฮ้ยกูโมโหเลยเว้ย บักอ้อมบ่ บักพักบ่ล่างบักหนาไงกองเพ่นโอ้ยมึงกับกูเจอกันแท้เอ้ยไอ้ยะ